MANA-how-der-cafe นะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่สวนชมพู่เนาะค่ะ พากันแวะมาตัดกล้วย กล้วยแก่เนาะค่ะ เอาไปไว้ถ้ากินเนาะค่ะ ไปค่ะ พาไปเบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นตัดกล้วยน้ำว้าค่ะ ตัดกล้วยแล้วก็ตัดเอาต้นมัน เอาต้นมันลงนำ ยางนาค่ะ พากันมาตัดกล้วย
เพิ่นสิเอาสุกคาเครือ เพิ่นสุกคาเครือบ่
บ่ มันจะบ่ค่อยมีเวลามา พากันคุยกันว่าสิสุกคาเครือบ่ค่ะ ย้านบ่มีเวลาขึ้นมาค่ะ โชว์ให้เบิ่งหน่อยค่ะ โอ้ อะไรนะ
กล้วยสุกคาเครือ
มันเป็นหยัง มันเหี่ยวอะ เครือนี่ เอามันเป็นพันธุ์นั่นพื้นบ้านนี่ค่ะ เพิ่นว่า ได้กล้วยแล้วก็ไปค่ะ บัดทีนี้ ยางนาค่ะ ยางนา โอ้ งามขนาดยอดเพิ่นตอนนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็ได้กล้วยแก่ไปสองเครือ ขึ้นท้ายรถแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็สิขอจบนะคะ การพาชมคลิปนะคะ ตัดกล้วยส่ำนี้เด้อค่ะเนาะ อยู่เทิงสวนยางพาราค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากชมนำเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ